สวัสดีครับ เวลาเราพูดถึงเรื่องความเชื่อเนี่ย หลายคนอาจจะนึกถึงเรื่องงมงายใช่ไหมครับ แต่จะเป็นยังไงถ้าความเชื่อนั้นไม่ใช่เรื่องของการหลับหูหลับตาเชื่อ แต่เป็นเหมือนเครื่องมือ เป็นกรอบความคิดที่ช่วยให้เราใช้ชีวิตอย่างฉลาดขึ้น วันนี้แหละครับ เราจะมาคุยกันเรื่องนี้ กับหลักที่เรียกว่าศรัทธาสี่ครับ เคยสงสัยกันไหมครับว่า เอ๊ะ ที่เขาว่ากันว่าทำอะไรไว้ย่อมได้ผลอย่างนั้นน่ะ มันจริงหรือเปล่า ไม่ว่าจะดีหรือร้าย สุดท้ายมันจะวนกลับมาหาเราจริง ๆ เหรอ คำถามนี้เนี่ยนะครับ มันมีคำตอบที่ชัดเจนมากๆ อยู่ในหลักคิดที่เรากำลังจะคุยกันนี้เลยครับ เรามาลองดูไปพร้อม ๆ กันเลย เอาละครับคำตอบของคำถามเมื่อกี้นี้เลยใน มันเริ่มจากรากฐานข้อแรกสุดเลย ก็คือความเชื่อมั่นในกฎแห่งเหตุและผล หรือที่เราเรียกกันง่าย ๆ ว่ากฎแห่งกรรมนั่นเองครับ พูดง่ายๆ ก็คือกรรมศรัทธาเนี่ยมันคือความเชื่อที่ว่าทุกอย่างที่เราตัดสินใจทำลงไป ไม่ว่าจะเรื่องเล็กเรื่องใหญ่ มันไม่เคยหายไปไหนนะครับ มันไม่สูญเปล่า แต่มันเหมือนกับการไปจุดชนวนบางอย่างทำให้มีอะไรบางอย่างเกิดขึ้นตามมาเสมอ มันเหมือนกับการปลูกต้นไม้เลยครับ เป๊ะเลยคำเปรียบเทียบนี้นี่ดีมากๆนะครับ เพราะมันทำให้เราเห็นภาพชัดเลยว่า สิ่งที่เราทำในวันนี้มันก็คือเมล็ดพันธุ์ที่เราหว่านลงไป แล้วผลที่จะเกิดขึ้นในอนาคตมันก็มาจากเมล็ดพันธุ์นั่นแหละ ตรงไปตรงมาแบบนี้เลย ทีนี้พอมีการกระทำแล้วมันก็ต้องมีผลตามมาถูกไหมครับ ซึ่งนี่แหละครับคือเรื่องที่เราจะคุยกันในหลักข้อที่ สอง ที่มันต่อเนื่องมาจากข้อแรกแบบเป๊ะๆเลย หลักข้อนี้โหมันคือเรื่องของความแน่นอนแบบสุดๆเลยครับ คือมันบอกชัดๆเลยว่าเราไม่มีทางหนีผลของการกระทำของเราพ้น ไม่ว่าจะหนีไปที่ไหน หรือเวลาจะผ่านไปนานแค่ไหนก็ตาม ไม่ช้าก็เร็ว ผลนั้นมันจะตามกลับมาหาเราจนได้ ลองนึกภาพตามง่าย ๆ เลยนะครับ ผลของกรรมเนี่ยมันก็เหมือนกับเงาของเราเองเลย คือมันจะติดตามตัวเราไปตลอดเวลา ไม่มีทางเลยที่เราจะสลัดมันทิ้งได้ เห็นไหมครับ พอมาถึงตรงนี้จุดสำคัญก็คือ หลักข้อแรกเนี่ยมันจะเน้นไปที่ตัวเหตุ คือการกระทำของเรา ส่วนข้อที่ สอง มันจะเน้นไปที่ความแน่นอนของผล คือเชื่อแบบสุดใจไปเลยว่าผลลัพธ์มันเกิดขึ้นแน่ ๆ โอเคครับ พอเราเข้าใจเรื่องเหตุกับผลแล้ว หลักข้อที่สามเนี่ยจะดึงเรื่องทั้งหมดเข้ามาใกล้ตัวเรามากขึ้นอีกทำให้มันเป็นเรื่องส่วนตัวแบบสุดๆ นั่นก็คือเรื่องของความรับผิดชอบของเราเองล้วนๆเลยครับ หลักการข้อนี้โอ้โหเลยว่าเปลี่ยนมุมมองไปเลยก็ได้นะครับ มันคือการที่เราต้องยอมรับแบบเต็มๆเลยว่าชีวิตของเราเราต้องรับผิดชอบเองร้อยเปอร์เซ็นต์คือให้เข้าใจไปเลยว่าทุกอย่างที่เกิดขึ้นกับเราเนี่ยมันมีจุดเริ่มต้นมาจากการกระทำของเราเองทั้งนั้นเลย หรือถ้าจะให้พูดแบบชัดๆเลยก็คือ ไม่มีใครมารับกรรมแทนเราได้ครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องดีๆ ที่เราทำหรือเรื่องไม่ดีที่เราก่อ ผลของมันก็เป็นของเราคนเดียว เท่านั้น คนอื่นมารับแทนไม่ได้ ใช่เลยครับ เราจะโอนกรรมของเราไม่ว่าจะดีหรือร้ายเนี่ยไปให้คนอื่นไม่ได้เลย มันคือเส้นทางของใครของมันจริง ๆ ที่สุดท้ายแล้วทุกคนก็ต้องเดินบนเส้นทางของตัวเอง พอเราเข้าใจแล้วว่าเราคือเจ้าของของการกระทำและผลของมัน คำถามต่อมาก็คือ แล้วเราจะเดินไปทางไหนดีล่ะ ซึ่งความเชื่อมั่นข้อสุดท้ายนี่แหละครับ จะเข้ามาทำหน้าที่เหมือนเป็นแผนที่ เป็นเข็มทิศนำทางให้กับเรา ทีนี้หัวใจสำคัญของข้อนี้ต้องบอกว่ามันไม่ใช่เรื่องของการไปบูชาตัวบุคคลนะ แต่มันคือการเชื่อมั่นในปัญญาครับ ปัญญาของคนที่มองเห็นภาพรวมของกฎแห่งกรรมทั้งหมด แบบเข้าใจแจ่มแจ้งเลย แล้วท่านก็นำทางสว่างนั้นมาบอกต่อเรา จุดนี้สำคัญมากเลยนะครับ คือการที่พระพุทธเจ้าทรงค้นพบสัจธรรมนี้ด้วยพระองค์เอง ไม่ได้มีใครมาบอก มันทำให้คำสอนของพระองค์เนี่ยมันมีน้ำหนัก มันน่าเชื่อถือ แล้วก็มีพลังมากๆเลย มันก็เหมือนกับดาวเหนือของนักเดินเรือสมัยก่อนนั่นแหละครับ ที่ใช้มองเพื่อหาทิศทาง พระธรรมคำสอนก็ทำหน้าที่แบบนั้นเลย เป็นเหมือนเข็มทิศที่ชัวร์ที่สุดที่จะช่วยให้เราไม่หลงทางไปในความสับสนวุ่นวายของชีวิต และกฎแห่งกรรมนี่เอง เอาละครับ พอเราเห็นภาพทั้ง สี่ ข้อแล้วคำถามคือ แล้วถ้าเราเอาความเชื่อมั่นทั้ง สี่ อย่างนี้มารวมกันล่ะ มันจะเกิดพลังอะไรขึ้น พอเรายึดหลักทั้ง สี่ ข้อนี้ไว้ในใจพร้อมๆ กันนะครับ มันจะกลายเป็นเหมือนเสาหลักที่แข็งแรงมากๆ อยู่ข้างในตัวเราเลยทำให้เรามีความมั่นใจในการตัดสินใจเรื่องต่างๆ แล้วก็ใช้ชีวิตได้แบบมีเป้าหมายที่ชัดเจนขึ้นเยอะเลยครับ สรุปง่ายๆก็คือ กรอบความคิดทั้งหมดนี้ ไม่ได้บอกให้เราเชื่อแบบหลับหูหลับตานะครับ แต่ตรงกันข้ามเลย มันคือการมอบพลัง มอบอำนาจกลับมาให้เราแต่ละคน เพื่อให้เราเป็นคนกำหนดทิศทางชีวิตของตัวเองได้ เพราะฉะนั้นสุดท้ายแล้วศรัทธาหรือความเชื่อมั่นที่แท้จริง มันเลยไม่ใช่แค่ความหวังลอยๆ แบบลมๆแล้งๆนะครับ แต่มันคือขุมพลังที่อยู่ข้างใน ที่สร้างความเข้มแข็งให้กับเราจากภายในตัวเราเองจริง ๆ ครับ
แสงของกรรมส่องใจไม่ดับสูญ ทุกการกระทำย่อมย้อนคืนสู่ตน ดีหรือชั่วไม่คลาดเคลื่อนตามหนทาง เส้นสายกรรม ถักทอเป็นวัฏจักร มือที่ทำย่อมก่อเงาของผล หว่านเมล็ดเช่นไรย่อมงอกงามเช่นนั้น กรรมศรัทธาปักมั่นอยู่ในดวงใจ ความจริงชี้ว่าทุกก้าวยังไม่เปล่าได้ ผลแห่งกรรมย่อมติดตามไม่ห่าง ราวเงาสะท้อนมิคลายจากร่างเรา วิบากศรัทธาสอนว่าผลย่อมเกิด ดีนำสุขชั่วนำทุกข์เป็นนิรันดร์ ดังแสงจันทร์สะท้อนพื้นนาที ทุกการกระทำสะท้อนกลับอย่างชัดเจน ไม่มีสิ่งใดสูญสลายในความมืด ผลแห่งกรรมย่อมประกาศโดยสัจจะ ใครเล่าจะหลีกผลแห่งการกระทำ ราวเมล็ดไม้ที่ยังรากในแผ่นดิน กรรมสกตาศรัทธาเผยความจริงอันตรง กรรมเป็นของตนตนยอมรับด้วยใจ มิอาจโยนบาปหรือบุญให้ผู้อื่น ราวเงาที่ติดแนบไม่เคยหาย เส้นทางแห่งตน ต้องเดินด้วยตน ไม่มีผู้ใดรับผลแทนเราได้เลย ความรับผิดชอบต่อกรรมคือสัจธรรม เป็นเครื่องเตือนใจไม่ให้หลงเพลิน ทุกการกระทำคือมรดกแห่งวิญญาณ สืบทอดตามแรงแห่งสิ่งที่ทำไว้ ในโลกนี้ความจริงสูงสุดยังส่อง คือการตรัสรู้ของพระศาสดา ตถาคตพธิสัทธาเป็นแสงสว่าง เปิดทางใจให้พ้นจากความมืดบด พระพุทธเจ้าไม่ได้ถือเอาจากใคร แต่ค้นพบความจริงด้วยพระองค์เอง ความตรัส รู้คือเพชรแท้ไม่คลายค่า นำผู้ตามพ้นจากวังวนทุกข์ ถ้อยคำที่ประทานคือผลแห่งการค้น ไม่ใช่เพียงเสียงแต่คือหนทาง คำสอนทุกประโยคเต็มด้วยสัจจะ ให้ผู้มีศรัทธายึดมั่นเดินตาม ดังแสงดาวนำทางนักเดินเรือ พระธรรมคือทิศแท้ไม่หลงผิด ผู้ศรัทธาในพระองค์ย่อมมั่นคง มิหวั่นไหวด้วยคำหลอกลวงของโลก ศรัทธาแรกคือเสาหลักของใจ ยืนหยัดมั่นดุจภูผามีไว้เอง เชื่อในกรรมผลกรรมเป็นของตน และเชื่อในพระพุทธรงค์ผู้ตรัสรู้ ผู้ใดก็รักศรัทธาในดวงจิต ชีวิตย่อมสุขแม้ท่ามกลางคลื่นลม ไม่หวั่นต่อชะตาที่เวียนวน เพราะรู้ว่ากรรมคือผลแห่งการกระทำ ความเชื่อที่มีเหตุผลไม่หลงงมงาย เปรียบดังแสงสุริยันที่เผยย่อมมืดคา ศรัทธาโดคือประทีปแห่งจิต ชี้ทางพ้นทุกข์ด้วยปัญญาแท้ กวีนี้จบลงด้วยคำมั่น ศรัทธาไม่ใช่เพียงความหวัง แต่คือกำลังใจ ผู้มีศรัทธาย่อมไม่พ่ายแพ้ เพราะเส้นทางสว่าง โยอยู่ข้างหน้า